กราบสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านครับพ้อกันคือเก่าบรรยากาศยามมื้อแลงครับพามาเปิดราคาควายของแม่ฉวีคือเก่าครับ
ยอดลูกยอด
แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มีมาเปิดราคาจากแม่ครับ
สองแม่จ้าแม่สาวกับแม่ทอง
อ่ามีแม่สาวกับแม่ทองเนาะครับเนาะ
จ้า
เอามาเบิ่งกันแม่สาวก่อนเนาะครับเนาะ
แม่สาวก่อน
แม่นี่เพิ่นสูงเท่าใดครับแม่ความสูง
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
อ่าความสูงของแม่สาว อยู่ที่ร้อยสามห้าบวกลบเนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นสาวพร้อมผสมเนาะแม่เนาะ
สาวพร้อมผสม
ร้อยสามห้าบวกลบ
เพิ่น ขึ้นละละเท่านึง เลยอัน เบิ่งบ่ทันเลยลงก่อน
เอาเอาบ่ทันเนาะครับเนาะเลยบ่ได้ทับไว้
เอาบ่ทัน แมน
เป็นสาวพร้อมผสมสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ราคานี่หลายปานใดครับแม่
เปิดห้าสิบห้าคะแนน
ห้าหมื่นห้าพันบาท
จ้า
วู้ย
<laughs>
บอกได้ว่าเปิดเอาใจพี่น้อง
เอาใจพี่น้อง
เอฟซีครับผม
จ้า
ห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ป่ะแม่
ต่อรองได้จ้า
อ่าต่อรองได้คือเก่าเนาะครับเนาะ เพิ่นนั่นเห็นหมูกินหญ้าเพิ่นก็อยากกินน้ำ
เห็นหมูกินหญ้าหุ่น
เอาเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนครับพี่น้อง อ่า โอ้ยหน้าเขาเปิดงามใช่ปะ เขาตกขั้นสอนงามดีครับ กระดานเขาใหญ่ๆเลย อ่าตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยดังไหมดังเพิ่น
ดังดง
หนาคมเนาะครับเป็นค่อยหนาคม
หนาคม
ดังคมนี่มีขวัญสองทางสองดอกครับผม เชียงเชียงเนาะแม่เนาะ
เสื่องควายเสื่องทุกตัว
อ่า ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องงามๆพี่น้องเอ้ย พูดนะ อัตลักษณ์ชัดเจนนี่นี่ ครับเพิ่นเป็นควายที่มีอัตลักษณ์ชัดเจนดี นั่นสองอ่องผูกโบครับเอ้ยบอกข้าวย่อนๆอยู่เนาะแม่เนาะ
แมน
ถุงเท้าขาวสี่ขาครับผมขาดกำไลทั้งสี่ กีบเล็บกีบเท้าม่นดีเนาะครับเนาะ
เทอร์โบเทอร์โบขึ้นมา
เอาเอา ลงปลาเขาคนนี้
ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่
กีบเล็บกีบเท้าก็งามดีครับพี่น้อง
ยืนดู
เบิ้งเดี๋ยวผมพาเบิ้งเหลี่ยมขางครับผม โอ้เหลี่ยมโตเพิ่นดีเนาะเพิ่นเป็น
เพิ่น
ควายหุ่นยาวนะครับเนาะ
แม่นเพิ่นหุ่นยาว
อ่า สูงยาว ลำโตเป็นตัวปลาคอข้อปลาเข็ง
สมส่วนเพิ่นล่ะ
ครับขันมีลูกเพิ่นก็สีโยดสีอ่างลงเนาะ
แมน
อ่านี่มีขวัญหาบเงินโอ้ย <laughs> ขวัญตกสวงไหม
<laughs> เทอร์โบ
ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
มีขวัญตกสวงขวัญหาบเงินหาบทองครับพี่น้อง ตรงกันทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะแม่เนาะ
จ้า
อ่าเพิ่นมีขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เบิงเบิงเหลี่ยมท้ายครับผมนี่ท้ายบักนาวตัดเลยครับ อ่าท้ายบักนาวตัด ผมพายเบิงกกหาง ไหลมาแต่หลังครับโอ้ยหลังตรงเสมอกันดีเนาะครับเนาะ
เสมอ
หลังเสมอกัน นี่กกหางกับใหญ่ๆครับพี่น้อง หางบ่ดอกบ่ด่างเนาะแม่
บ่จ้า
โอ้ย ขากับบ่ทกบ่ถอนเนาะ
สมส่วนเพิ่น บ่ทกบ่ถอน
หางผัวงามดี พี่น้องเพิ่นก็ถามกันมาหลายคนเนาะว่ามีรถรับส่งบ่ว่าติ ส่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับ ส่งทั่วประเทศเนาะครับเนาะ
ส่งทั่วประเทศ
ครับส่งทั่วประเทศ
แต่ว่าอันภาคกลางอันจังอันคุยกัน
อ่าภาคอีสานนี่คือส่งฟรี
ภาคอีสานนี่ทงฟรี
ครับบ่มีบวกเพิ่ม
จ้า
กันเป็นทางอื่นไกลก็นี่ก็ค่อยคุยกันอาจสิได้ซอยค่าน้ำมันจากพันสองพันก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ
จ้า ซอยค่าน้ำมันกันไป
ครับ ก็คือกับปรึกษากันตามระยะทางนั่นแหละครับผมก็ตามสมควรเนาะ เอามัดเพิ่นไว้ซะขันหาหมื่นหา
ห่วงหยา
หาหมื่นหาให้เพิ่นกินยาอยู่นี่
ห่วงหยาห่วงหยาเห็นโมกินยากินยา
นี่ครับกินยาเก่งๆ
เออบอยขึ้นมาเยอะ
เอาบัดนี้เฮามาเบิ่งแม่ท้อง อุ้ยแม่นี่ ที่เด็ดครับพี่น้องที่เด็ด ที่เด็ดเลยแม่นี่ท้อง
เออ มามา
มา สิพาถามรายละเอียดครับพี่น้อง พาถามรายละเอียดเพิ่น
ห่วงหยาได้ป่ะนี่
มามามาพี่ก่อนมาพี่ก่อนโอ้ท้องโยดแห้ง
มาพี่ก้อนลูกหลานมา
ตัวหนาตัวตันแห้งครับพี่น้อง อ่าจอดจอดจอดบัดนี้ให้พี่น้องเบิ่งดู
จอดจอด จอดลูกจอดหยุดหยุดหยุด
จอดเบิ่งเหลี่ยมนี่พี่น้อง
โอ้ยหยุด
อ่าจอดก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังกินเดี๋ยวยังกินนี่แหละ
เดี๋ยวจะกินห่วงหยา
อ่ะแม่นี่ส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่
ร้อยสามเจ็ดสามแปดจ้า
อ่าสามแปดบวกลบเนาะครับเนาะ
จ้า
อืมสามแปดบวกลบ
สามเจ็ดนี่บ่ขาด
ป๊าด สามเจ็ดบ่ขาด กะสามเจ็ดแก่ๆไปหาสามแปดเนาะครับแม่เนาะเทิงเพิ่นเพิ่นท้องจักเดือนครับนี่
จ้า เอาลืมท้องได้ป่ะนี่
<laughs> โอ้โอ้นี่นี่นี่ครับเดี๋ยวเบิ้ง
เบิ่งใบดู ใบอยู่พุ่น
ใบอยู่น้ำนี่ตัวนี้ อ่าอ่าเดี๋ยวผมเบิ้งใบให้ก่อนพี่น้อง
เบิ่งใบเบิ่งใบลืม
อ่า
เอาเดี๋ยวจะกินลูก
เดี๋ยวยังกินนี่แหละ
ห่วงไง
ถ้าให้พี่น้องเบิ้งกับข้าวก่อน อ่าท้องกับ เบิ่มจูเนียร์เนาะแม่เนาะ
จ้า
ท้องเบิ่มจูเนียร์เด้อ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเพิ่นผสมเดือนใด ผสมสองมกราหกห้าครับผม กะ เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
อ่ายี่สิบสองมกรากะสิเข้าเดือนนี้เดือนที่เจ็ดเนาะครับเนาะ
แมน
อ่า แม่นี่สถานะ ท้อง เบิ่มจูเนียร์
จ้า
สีเขาเจ็ดเดือน
จ้าลูกสามในท้อง
ป๊า ด ลูกที่สามในท้องเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ยกับความสูงร้อยสามแปดบวกลบ
แมนโอ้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 กินข้าวกินข้าวบักเตอร์โบเตอร์โบขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นขึ้น
ดีขึ้นมาเลย
ขึ้นก่อนบักขี้เดื้อ ขึ้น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 
มาอันนี้แม่
ไปเขาควักไป เขาควักเลย
ไปกวางแม่ตีตลอดเลย
โอ้จังสีแหละครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงในเด้อนี่ ลงปลาเขาดีดี อ่า โตแบบนี้ครับสถานะจังซี่แล้วก็ ท้องพอดีแบบนี้นี่เฮาค่าดองหลายบ่ครับเนี่ย
ค่าดองกับพ่อสมควรจ้า
หลายปานใดค่าดอง
แปดสิบเก้าคะแนน
โอ้ ย ปานขอได้
<laughs>
แปดหมื่นเก้านะแม่เนาะ
จ้า
แปดหมื่นเก้าพันบาทอ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งใกล้ๆครับบัดนี้ นี่เบิ่งหน้าเบิ่งตาก่อนนับเรียก อู้เขาแม่ เขาโค้ง
เขาโค้งงามเด้อ
เขาวงพระจันทร์
ก่อน
สิออกเขาวงพระจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
นี่เขาเก่าเขาโบราณครับ หัวหมอท่อง มีขวัญสองทางเด้อพี่น้องสองดอกขวัญสองทาง นี่เบิ่งปลายหูครับ นี
นี่ไปทางพุ่นละ
่ อ่าเพชรอุดร
อุดรพุ่นละ <laughs> จ้า
ครับ เป็นสายเพชรอุดรเนาะ อ่าตาแต้มแก้มจำคือเก่าครับพี่น้อง
จ้า
อัตลักษณ์ควายไทยเฮา นี่ข้อกับสองอ่องผูกโบงามเอิกบักเผาใหญ่ๆครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่ากินอยู่
ถุงเท้าขาวสี่ขาเนาะ
อย่าเฝ้า
โอ้อันนี้เพิ่น ควายบ่ได้ออกคอกว้านี่
บ่ได้ออกคอกไปเอาน้ำปูเฒ่ามาเพิ่นบ่ค่อยเอาออกคอก
เนาะ อ่านี่นี่ครับถ้าควายบ่ค่อยได้ออกคอกบ่ค่อยได้ย่างพื้นปูนพื้นหยังนี่
เล็บเพิ่นยาว
เล็บเล็บเพิ่นก็สิยาวออกมาจังซี่เนาะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่เป็นหยัง
บ่มีปัญหาหยัง
ครับ เล็บเล็บคนยาวก็ยังตัดได้ครับ
จ้า
อันนี้ก็คือรอให้เพิ่น
คลอด
คลอดลูกก่อนเนาะ
ลูกก่อน
อ่าคลอดลูกก่อนเฮาก็จังให้หมอไปแต่งเล็บครับผม
หมอแต่งเล็บ
อ่า เล็บหลังบ่มีปัญหาเด้ครับนี่เบิ่งชัดๆพี่น้องครับเบิ่งชัดๆอ่ะเล็บหน้านี่ เล็บหน้าก็ประมาณนี้ครับผม บ่บ่ถือว่าอ่าเฮ็ดให้เพิ่นเจ็บตีนดอก แต่ว่าคันพี่น้องเอาไปก็คือ พยายามพาเพิ่นย่างดูๆเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าออกคอกเนี่ยอิหยังเนี่ย เพิ่นก็สิหะสิถูไปเรื่อยๆ เพิ่นก็สิค่อยๆหวนลง
อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลยบ่ค่อยเอาออกคอก
มีแต่เกี่ยวหญ้ามาให้เนาะครับเนาะ
เกี่ยวหญ้ามาให้บัดนี้เล็บเพิ่นก็เลยอั่นเป็น
ครับ
ยาวแหน่จักหน่อย
เบิ่งเหลี่ยมโตแบบนี้อุ้ย โตปลาคอข้อปลาเข็งอีกแล้วครับผม เบิ่งครับท้องหยดหยดอ่างๆเลยเนาะ เพิ่นเป็นสายอ่างเตือบนึงละ
สายอ่าง
ท้ายกับเปิดโอ้พี่น้องท้ายใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง บันท้ายเพิ่น เป็นตะออกลูกง่ายให้พี่น้อง
ยืนสวยๆเด้อลูก
เบิ่งเบิ่ง คุณน่ะ ปาด
ยืนสวยๆยืนสวยๆ
ดากใหญ่ได้พี่น้อง ดากใหญ่ครับควายดากใหญ่กกหางก็ใหญ่ครับ อ่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าควายสองจิ๋มแม่นบ่แนวนี้ อืมนี่ครับควายสองจิ๋มเพิ่นว่าเลี้ยงลูกดีเนาะ
เลี้ยงลูกดี
เลี้ยงลูกดีให้ลูกงามเพิ่นว่า เบิ่งทางนมครับผมอ่า นมก็ใหญ่ดีเด้ หางผัวงามดีครับ หางบ่ดอกเนาะแม่เนาะ
บ่จ้า
อ่าหางบ่ดอกขาบ่ทกบ่ถอน
บ่ทุกบ่ถอนมีแต่เล็บเพิ่นยาวเท่านั้นล่ะ
อ่าแม่นี่ก็คือ มีเล็บหนาเพิ่นจักหน่อยเนาะครับผมเล็บหนาจักหน่อย
แม่น
เล็บหลังก็พอใส่ได้
เล็บหลังอันเพิ่นก็ขี้กันแน่หน่อยนึง
แต่ว่าคันเอาไปย่างไปหยังจักจักเดือนหนึงก็ สิหวนลงเนาะครับเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิฝนเล็บไปเรื่อยๆครับผมก็สิสั่นลงแต่ว่า ถ้าพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆซื้อไปจังซี่ ถ้าเพิ่นคลอดลูกแล้ว เดี๋ยวสิติดต่อทีมงานเนาะ
ซอย
ทีมงานสิเดี๋ยวผมสิให้ทีมงานไปแต่งเล็บให้เนาะแม่เนาะ
แต่งเล็บให้คันอยู่ใกล้
อ่าคันอยู่ใกล้ๆ
คันบ่อยู่ใกล้ก็สิซอยค่ะ
อ่ะก็ว่ากันไปเนาะ
เฮ็ดเล็บจักหน่อยจ้า
ก็จังโทรมาคุยกันเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็มีหมอเฮ็ดทั่วไปเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นท้องเลยเฮ็ดบ่ได้
เพิ่นท้องเฮ็ดบ่ได้มันเสี่ยงต่อการแท้ง
อันตราย
ครับมันอันตรายเฮ็ดได้นั่นล่ะแต่ว่าเสี่ยงอันตรายโพด
เสี่ยง
เฮาก็เลยบ่เฮ็ดเนาะครับเนาะ
จ้า
ก็รอเพิ่นคลอดก่อน
รอเพิ่นคลอด
ป๊าดพี่น้อง เหลี่ยมโตดีอีหลีครับถือว่าเป็นที่เด็ดเลยครับ แปดหมื่นเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
แปดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้
ต่อรองได้
มีรถส่งทั่วประเทศอ่า
ส่งทั่วประเทศ
แม่เบอร์ติดต่อได้แม่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อกดติดตามช่องผู้บ่าวนายฮ้อยไว้ครับ นี่ แต่เก่ากะ บ่ว่าไผแต่ไผล่ะว่าแต่วังสามสี่เดือนวังหันนี่ เป็นแสนพุ่นเด้อครับ แม่จังสีเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี้ก็บางพื้นที่ก็ เป็นแสนอยู่หั่นล่ะวะ
จ้า
แต่ว่าแม่ฉวีก็คือ แบ่งปันให้พี่น้องไปทางหน้าได้นำเนาะ
แบ่งปันพี่น้องจ้า
ผู้เพิ่นไปทางหน้าก็ให้มันมาน
มื้อนี้ก็โทรมาหลายเด้อ เอฟ ซี เบิ่งเด้อมื้อนี้บ้านนี้
<laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้องฝ้าวโทรมาจับจองกันได้ครับผม สำหรับ
โทรศัพท์มาท่านเด้
โอ้ นี่ละพี่น้องเดี๋ยวสิเอาควายเขาคอกกันเด้อมันสิลงปลาเขาอีก ครับสวัสดีครับ
ครับบ่ สวัสดีจ้า